ยินดีต้อนรับ คณะกรรมการการประเมินผลการพัฒนางานตามข้อตกลง
Performance Agreement, PA.
สำหรับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งรองผู้บริหารสถานศึกษา ข้อตกลงการพัฒนางานสำหรับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษา ประจำปีงบประมาณ 2567 ระหว่างวันที่ 1 ตุลาคม 2566 ถึง 30 กันยายน 2567 นายอุทัย ใจดี รองผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านนาตาลใต้ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขต 2 ส่วนที่ 1 ข้อตกลงในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง ภาระงาน ปฏิบัติงานเต็มเวลา สังเกตการสอนและสะท้อนผลการสอนร่วมกับครูในกิจกรรมเปิดชั้นเรียนจำนวน 2 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ เป็นผู้นำกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ PLC ของโรงเรียนจำนวน 1 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ นิเทศการสอนเพื่อเป็นพี่เลี้ยงการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ให้กับครู 2 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ จัดกิจกรรมเสริมสร้างการเรียนรู้และอบรมบ่มนิสัย ผู้เรียนจำนวน 1 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ มีการปฏิบัติตามมาตรฐานตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษาทั้ง 5 ด้าน ดังนี้ ด้านที่ 1 การบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ 1.1 การวางแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน มีการริเริ่มพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน โดยมีแผนพัฒนาที่สอดคล้องกับนโยบายทุกระดับครอบคลุมภารกิจหลักของสถานศึกษา 1.2 การจัดทำและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา หลักสูตรสถานศึกษามีความทันสมัยสอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียนและท้องถิ่น โดยมีผู้บริหารครูผู้ปกครองและชุมชนมีส่วนร่วมในการคิดค้นปรับเปลี่ยนจัดทำหลักสูตรสถานศึกษา 1.3 การพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญและการปฏิบัติการสอน มีการคิดค้นปรับเปลี่ยนกระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญและปฏิบัติการสอน ครูมีการเตรียมการจัดการเรียนรู้ มีการวิเคราะห์ผู้เรียนปรับประยุกต์การออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้การเลือกสื่อและแหล่งเรียนรู้ 1.4 การส่งเสริมสนับสนุนการพัฒนา หรือการนำสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้ ริเริ่มพัฒนาส่งเสริมสนับสนุนการนำสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้ตรงตามที่หลักสูตรกำหนดครูและนักเรียนสามารถใช้สื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษาบรรลุตามวัตถุประสงค์ 1.5 การนิเทศกำกับติดตามประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครูในสถานศึกษา และประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษา คิดค้นปรับเปลี่ยนการนิเทศกำกับติดตามและประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครู โดยส่งเสริมกระบวนการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ และมีการประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษาอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง ด้านที่ 2 ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา 2.1 การบริหารจัดการสถานศึกษา ให้เป็นไปตามกฎหมายระเบียบข้อบังคับ นโยบาย และตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี การบริหารจัดการสถานศึกษาด้านงานวิชาการ ด้านการบริหารงานบุคคล ด้านงบประมาณด้านบริหารทั่วไปตามกฎหมายระเบียบข้อบังคับนโยบาย และตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี 2.2 การบริหารกิจการผู้เรียนและการส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน ริเริ่มพัฒนาการจัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียนให้มีโอกาสความเสมอภาค และลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา 2.3 การจัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน ริเริ่มพัฒนาการจัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียนให้มีโอกาสความเสมอภาค และลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา ด้านที่ 3 การบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม 3.1 การกำหนดนโยบายกลยุทธ์การใช้เครื่องมือ หรือนวัตกรรมทางการบริหาร คิดค้นปรับเปลี่ยนการบริหารจัดการสถานศึกษา โดยมีกลยุทธ์เครื่องมือ หรือนวัตกรรมทางการบริหารเชิงรุก ในการพัฒนาสถานศึกษา และคุณภาพผู้เรียนมีแผนปฏิบัติการสอดคล้องกับมาตรฐานภาระงานบริหาร 3.2 การบริหารการเปลี่ยนแปลงและนวัตกรรมในสถานศึกษา เพื่อพัฒนาสถานศึกษา บริหารการเปลี่ยนแปลงและนวัตกรรมในสถานศึกษา เพื่อพัฒนาสถานศึกษาโดยคิดค้นปรับเปลี่ยนสร้าง หรือนำนวัตกรรมเทคโนโลยีดิจิทัลมาใช้ในการพัฒนาสถานศึกษาและผู้เรียน ด้านที่ 4 การบริหารงานชุมชนและเครือข่าย 4.1 การสร้างและพัฒนาเครือข่ายเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ คิดค้นปรับเปลี่ยนสร้างความร่วมมืออย่างสร้างสรรค์กับผู้เรียน ครู คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง ผู้ที่เกี่ยวข้อง ชุมชน และเครือข่าย 4.2 การจัดระบบการให้บริการในสถานศึกษา การจัดระบบการให้บริการในสถานศึกษาโดยริเริ่มพัฒนาประสานความร่วมมือกับชุมชนและเครือข่ายในการระดมทรัพยากร เพื่อการศึกษาให้บริการด้านวิชาการแก่ชุมชนและงานจิตอาสา เพื่อสร้างเครือข่ายในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาให้แก่ผู้เรียนสถานศึกษาและชุมชนและเสริมสร้างวัฒนธรรมท้องถิ่น ด้านที่ 5 การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ 5.1 การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มีการพัฒนาตนเองและวิชาชีพอย่างเป็นระบบและต่อเนื่องเพื่อให้มีความรู้ความสามารถ ทักษะ เพื่อการสื่อสารและการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อการศึกษา 5.2 การนำความรู้ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มาใช้ในการพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษา ที่ส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียนครูและสถานศึกษา มีการนำความรู้ทักษะและนวัตกรรมที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพมาคิดค้นปรับเปลี่ยนการบริหารจัดการสถานศึกษา มีการปฏิบัติจริง มีการติดตามประเมินผล และมีรายงานผลการใช้นวัตกรรมการบริหารและนำผลไปปรับปรุง ส่วนที่ 2 ข้อตกลงในการพัฒนางานที่เป็นประเด็นท้าทาย ในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา เรื่องการพัฒนารูปแบบการยกระดับผลสัมฤทธิ์ของผู้เรียน โดยกระบวนการชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ PLC ของโรงเรียนบ้านนาตาลใต้ ปีงบประมาณ 2567 วิธีการดำเนินการให้บรรลุผล 1. ศึกษาข้อมูลและวิเคราะห์สภาพปัญหา 2. กำหนดกิจกรรมในการแก้ไขและพัฒนา 3. การประชุมวางแผนการดำเนินงาน 4. การแต่งตั้งคณะทำงานขับเคลื่อน 5. การจัดกิจกรรม 6. การกำกับติดตามโดยผู้บริหารและผู้เกี่ยวข้อง ผลลัพธ์การพัฒนาที่คาดหวัง ผลลัพธ์เชิงปริมาณ คือผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน 8 กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2567 ของนักเรียนโรงเรียนบ้านนาตาลใต้ทุกระดับชั้น มีค่าการพัฒนาที่ดีขึ้น ผลลัพธ์เชิงคุณภาพ 1. ผู้เรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนบ้านนาตาลใต้ ปีการศึกษา 2567 มีผลสัมฤทธิ์สูงขึ้น 2. ครู นักเรียน ผู้ปกครอง และคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานโรงเรียนบ้านนาตาลใต้ มีความพึงพอใจต่อการพัฒนารูปแบบการยกระดับผลสัมฤทธิ์ของผู้เรียน โดยใช้กระบวนการชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ PLC ของโรงเรียนบ้านนาตาลใต้ ปีการศึกษา 2567 ขอขอบพระคุณคณะกรรมการการประเมินทุกท่าน